สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวหิรัญญาอนันต์เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ แปด ในเรื่องของจรรยาบรรณและกฎหมายที่เกี่ยวกับธุรกิจ หัวข้อที่เราจะเรียนในหน่วยที่ แปด หลักๆ เลยก็จะเป็น เอ่อ ในเรื่องของจรรยาบรรณที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ แล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจออนไลน์ และก็พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนในหน่วยที่ แปด ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อยึดหรือว่าข้อบังคับอันความประพฤติที่ดีมีต่ออาชีพนั้นๆ มีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ปรัชญา ขอไข่หลักธรรม คอควายศีลศีลธรรม งองูจรรยาบรรณ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ จรรยาบรรณ ข้อที่สองค่ะ จิจริยธรรมในข้อใดเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุดในยุคสังคมข่าวสาร กอไก่ความเป็นผู้นำ ขอไข่ความพึงพอใจ คอควายความเมตตา งองูความรับผิดชอบ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ความรับผิดชอบ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบทางลบของอินเทอร์เน็ต กอไก่การพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน ขอไข่เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากสังคมหนึ่งไปสู่อีกสังคมหนึ่ง คอควายด้านธุรกิจบันเทิง งองูด้านธุรกิจสายการบิน ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ การพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ ข้อใดไม่ใช่มารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ต กอไก่ ไม่ควรใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด คอขอไข่ ควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น คอควาย ไม่ใช้ข้อความหยาบคายในการส่งข้อความ งองู ไม่ใช้ภาพที่ไม่เหมาะสม ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ ข้อห้า ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบ ข้อใดไม่ใช่องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจออนไลน์ กอไก่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอไข่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คอควาย กรมสอบสวนคดีพิเศษ กระทรวงยุติธรรม งองู กรมสรรพากร กระทรวงการคลัง ข้อที่ตอบกอไก่นะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หก ปัญหาการหมกมุ่นของเยาวชนที่เข้าไปในเว็บไซต์เรียกว่า กอไก่ เศรษฐกิจในระดับประเทศรุ่งเรือง ขอไข่ ค้นหาข้อมูล คอควาย เกิดความบันเทิง งองู ก่อให้เกิดการรับวัฒนธรรม ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ก่อให้เกิดการรับวัฒนธรรม ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด นายสมชายพยายาม ลบรายชื่อลูกหนี้การค้าออกจากระบบคอมพิวเตอร์ ถือเป็นภัยคุกคามรูปแบบใด กอไก่ภัยที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ต ขอไข่ภัยภัยจากการขโมยข้อมูล คอควายภัยจากเน็ตเวิร์ก งองูภัยจากไวรัสคอมพิวเตอร์ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ภัยจากการขโมยข้อมูล ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ แปด ข้อใดคือภัยคุกคามที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ต กอไก่ การที่เด็กเล่นเกมมากจนเสียการเรียน ขอไข่ การถูกล่อลวงไปทำมิดีมิร้าย คอควาย การถูกแอบอ้างชื่อไปใช้ในทางที่ไม่ดี งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ เก้า โพสต์ข้อความว่าร้าย เปิดเผยความลับของผู้อื่นลงใน เฟซบุ๊ก ถือว่าผิดมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อกอไก่ผิดเพราะเป็นการสร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ ขอไข่ผิดเพราะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดสิทธิของผู้อื่น คอควายไม่ผิดเพราะถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล งองูไม่ผิดเพราะไม่ได้ทำร้ายร่างกายใคร ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ผิดเพราะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือว่าหรือว่าละเมิดสิทธิของผู้อื่น ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ สิบ ต่อไปนี้เป็นการรับมือกับภัยออนไลน์ยกเว้นข้อใด กอไก่ อ่านเงื่อนไขข้อตกลงให้ละเอียดก่อนการสมัครสมาชิก ขอไข่ระบุชื่อจริงเพศหรือว่าอายุเมื่อใช้บริการอินเทอร์เน็ต คอควายออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานอินเทอร์เน็ต งองูหลีกเลี่ยงการโต้ตอบกับบุคคลที่ไม่น่าไว้ใจ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ระบุชื่อจริงเพศหรือว่าอายุเมื่อใช้บริการบนอินเทอร์เน็ต หัวข้อที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ จรรยาบรรณที่เกี่ยวกับธุรกิจ การแสดงออกถึงการมีจรรยาบรรณต่อกิจการของพนักงาน พนักงานขายสามารถแสดงออกถึงการมีมีจรรยาบรรณต่อกิจการได้ในกรณีดังนี้ กอไก่ เอ้ย หนึ่ง ปฏิบัติงาน การปฏิบัติ การปฏิบัติงานเต็มเวลาตามที่ได้รับมอบหมาย การไม่หลบหนีงาน ไม่เลือกปฏิบัติงาน ไม่ใช้เวลาของกิจการในการทำงานส่วนตัว เป็นการสร้างนิสัยที่ดีเพราะจะทำให้กิจการได้รับความเสียหายโดยไม่รู้ตัว ตัดความก้าวหน้าของตนเอง ข้อที่สองนะคะ การรักษาทรัพย์สินของกิจการ พนักงานขายควรบำรุงรักษาทรัพย์สินของกิจการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในกิจการ ไม่ควรนำไปใช้งานส่วนตัว เช่น การนำเครื่องมือเครื่องใช้ของกิจการไปใช้ที่บ้าน เช่น รถยนต์ หรือการนำวัสดุสำนักงาน เช่น กระดาษ ปากกา ของกิจการไปใช้ในเรื่องส่วนตัว เพราะย่อมทำให้กิจการต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ข้อที่ สาม เบิกค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริง พนักงานขายที่ปฏิบัติงานในต่างจังหวัดกิจการจะมีสวัสดิการเกี่ยวกับการให้เบิกค่าน้ำมันรถ ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พัก ค่าอาหาร พนักงานขายควรเบิกตามความเป็นจริง ไม่ควรทำหลักฐานเท็จในการปฏิบัติเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำให้กิจการได้รับความเสียหาย ข้อที่ สี่ มีความรับผิดชอบต่อผลการทำงาน ในการทำงานบางครั้งอาจจะเกิดความผิดพลาด พนักงานขายจะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเอง กล้าแสดงความรับผิดชอบย่อมเป็นการสร้างความเชื่อถือไว้วางใจ อันเป็นประโยชน์ส่งผลดีให้แก่พนักงานโดยตรง ข้อ ห้า การลาออกต้องแจ้งล่วงหน้า พนักงานขายที่ประสงค์จะลาออกเนื่องจากเหตุผลจำเป็นส่วนตัว ต้องการเปลี่ยนบริษัทหรือต้องการเพิ่มรายได้เมื่อมีโอกาส ด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ พนักงานขายเนี่ยควรแจ้งให้กิจการทราบล่วงหน้าก่อนเสมอตามระยะเวลาที่กิจการกำหนด โดยปกติแล้วนะคะ ควรแจ้งล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนถือเป็นจรรยาบรรณที่สำคัญประการหนึ่ง ข้อที่ แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะคะ การแสดงออกถึงการมีจรรยาบรรณของพนักงานขาย พนักงานขายเนี่ยสามารถแสดงออกถึงการมีจรรยาบรรณได้ในกรณีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือการเก็บความลับของลูกค้า เป็นจรรยาบรรณประเภท เอ่อ ประการแรกนะคะ ที่พนักงานขายจะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลที่สำคัญหรือข้อมูลลับของลูกค้าให้กับคู่แข่งของลูกค้าทราบ ไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อม เพราะพนักงานขายมักจะเป็นผู้ทราบข้อมูลของลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าในเขตที่พนักงานขายรับผิดชอบดังนั้น การเปิดเผยข้อมูลของลูกค้ารายหนึ่งให้กับลูกค้าอีกรายหนึ่ง ย่อมมีผลต่อการแข่งขันในเชิงธุรกิจของลูกค้า ทำให้ลูกค้าได้รับความเสียหาย ข้อที่สอง ไม่นำพฤติกรรมของลูกค้ามาพูดหรือเล่าเป็นเรื่องตลกขบขัน พนักงานขายจะต้องพบปะกับลูกค้าจำจำนวนมาก ลูกค้าอาจจะมีหลายกลุ่มหลายระดับในสังคม มีความรอบรู้ที่แตกต่างกัน ลูกค้าบางคนอาจมีปัญหาซักถามข้อมูลเดิมๆ หรือไม่ทันยุคสมัย พนักงานขายไม่ควรนำพฤติกรรมเหล่านั้นมาล้อเลียน หรือวิพากษ์วิจารณ์นินทาลูกค้า เพื่อสร้างบรรยากาศในการสนทนา เพราะจะทำให้ภาพพจน์และชื่อเสียงของกิจการได้รับความเสียหายและอาจขายสินค้าไม่ได้ ข้อที่สาม ละเว้นการเลือกปฏิบัติกับรุ่นกับลูกค้า โดยปกติแล้วนะคะ พนักงานขายเนี่ยมักจะให้ความสนใจกับลูกค้ารายใหญ่ เพราะว่ามีอำนาจในการต่อรองสูง โอกาสในการขายสินค้าและได้รับค่าตอบแทนจากการขายย่อมมีจำนวนสูง แม้จะไม่ผิดหลักเกณฑ์แต่ก็ไม่ควรปฏิบัติ จนลูกค้ารายย่อยเนี่ยจะเกิดความรู้สึกว่าพนักงานขายผู้นั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับร้านค้าส่งใหญ่ๆมากกว่าร้านค้าของตน เพราะจะทำให้ลูกค้ารายย่อยเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เสียโอกาสในการขาย แล้วยังเป็นจุดอ่อนให้กับคู่แข่ง ขยายฐานการตลาดจนสูญเสียลูกค้าได้ในที่สุด ข้อที่สี่ การให้ของขวัญในงานเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลปีใหม่ การฉลองครบรอบ การดำเนินกิจการ การให้ของขวัญเป็นการแสดงถึงความขอบคุณ แสดงความยินดี หรือว่าแสดงความระลึกถึง รวมถึงการเป็นการแสดงมิตรภาพที่ดีต่อกัน ทั้งนี้จะต้องดูช่วงเทศกาลและก็เวลาที่เหมาะสมด้วย ไม่เช่นนั้นจะจะกลายเป็นการให้สินบน ข้อที่ห้า การเลี้ยงต้อนรับ พนักงานขายอาจได้รับการเลี้ยงจากลูกค้าเป็นครั้งคราว เนื่องจากลูกค้ามีไมตรีจิต และชวนพนักงานขายไปรับเลี้ยง โดยทั่วไปแล้วธรรมเนียมไทยถือเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ควรทำตนให้ลูกค้าเป็นฝ่ายเลี้ยงตลอดเวลา พนักงานขายควรเป็นผู้เลี้ยงตอบแทนลูกค้าบ้าง ซึ่งกิจการบางแห่งอาจจะมีค่ารับรองเป็นจำนวนที่กำหนดไว้เพื่อรับรองลูกค้า ข้อที่ แปดจุดสอง องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจออนไลน์ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดสองจุดหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีหน้าที่ดูแลและรับเรื่องราวร้องทุกข์ขอผู้ขอผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งจากทางสินค้าและการบริการคอยดูแลสอดส่องและตรวจสอบผู้ประกอบการใหม่ หรือว่าจะเป็นทดสอบสินค้าใหม่ที่มีข้อสงสัยว่าอาจกระทำการที่ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค เมื่อเกิดการร้องทุกข์จากผู้บริโภคเนี่ยทางหน่วยงานจะต้องช่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดและทันท่วงที ต่อไปเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผนส่งเสริม พัฒนาและดำเนินกิจการเกี่ยวกับดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม การอุตุนิยมวิทยา การสถิติ และราชการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนด ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ต่อไปเป็นสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า อี ที ดี เอ นะคะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ให้มีการดำเนินด้านธุรกิจธุรกรรมและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อรับรองการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ทั้งทางการเงิน การค้า การลงทุน และการนำเข้าส่งออก รวมทั้งการให้บริการประชาชนของภาครัฐให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์เกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ข้อต่อไปเป็นกรมสรรพากรหรือว่ากระทรวงการคลังนะคะ กรมสรรพากรเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีจากฐานรายได้และฐานการบริโภคภายในประเทศตามประมวลรัษฎากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นรายได้ให้กับรัฐบาลเพื่อนำมาใช้พัฒนาประเทศ ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ภาษีมูลค่าเพิ่ม อากรแสตมป์ ข้อต่อไปเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษ กระทรวงยุติธรรมหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ เป็นหน่วยงานของรัฐสังกัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อป้องกันปราบปรามและก็ควบคุมอาชญากรรมที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ สังคมความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อต่อไปเป็นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีอำนาจหน้าที่ในการวางหลักเกณฑ์และดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน รวมทั้งเป็นหน่วยงานตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ข้อต่อไปเป็นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย นะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสุขภาพของประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ ซึ่งล้วนถือเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยผลิตภัณฑ์สุขภาพเหล่านั้นนะคะ ต้องมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย มีการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคที่ถูกต้อง ด้วยข้อมูลทางวิชาการที่มีหลักฐานเชื่อถือได้และก็มีความเหมาะสม ข้อต่อไปเป็นสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่า อสม นะคะ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการทดสอบวิจัยและก็วิเคราะห์พัฒนาและรับรองผลิตภัณฑ์สินค้าอุตสาหกรรมให้ได้มาตรฐาน ต่อไปเป็นกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบนะคะ มีหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบ ตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภค นักท่องเที่ยวในส่วนของสินค้าและบริการตามลักษณะงาน สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง คุ้มครองเกี่ยวกับการบริโภคตามกรอบหน้าของสคบได้แก่เรื่องที่เกี่ยวกับฉลาก สัญญา โฆษณา และก็การขายตรงและตลาดแบบตรง สอง คุ้มครองผู้บริโภคดูแลสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรม และ สาม คุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับอาหารและยา ก็จบไปแล้วนะคะกับหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ในเรื่องของจรรยาบรรณและกฎหมายทางธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ถ้าว่านักเรียนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจจะทำ อาอยากทราบการพัฒนาของตนเองนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ สามารถทำแบบทดสอบไว้ในลิงก์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ